ครับสวัสดีครับวันนี้มะเมย์มะเหมียวครอบครัว ม.ม้านะครับวันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องนะครับแกะกล่อง เป็นปัตตาเลี่ยนครับปัตตาเลี่ยนตัดผมนะครับนี่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปแกะเลยครับ ปัตตาเลี่ยนตัดผมนะเป็นรุ่น ยี่ห้ออะไรนั้น เขาบอกว่าชื่อรุ่น kemei อะไรสักอย่างนี่นะครับเดี๋ยวจะเป็นรุ่นอะไรเรามาดูกันครับพร้อมๆกันเลยนี่ มาถึงแล้ว เขาห่อกันกระแทกมาอย่างดีนะครับนี่ไปแบบรวดเร็ววับ ดูครับนี่ kemei ตัวนี้ ผมเห็นแบบรูปร่างหน้าตาดูดี ดูแพงนะครับ ตัวนี้เดี๋ยว แบบซีลของใหม่ครับของใหม่แกะกล่องเลยนี่เห็นไหม km 2296นะครับ แกะทางไหนดี ฉีกทางไหนดีเอ่ย นี่แล้วกัน ต้องบอกว่าตัวนี้ ผมสั่งซื้อจากร้านค้าออนไลน์นะครับ ครับเพิ่งมาส่ง เมื่อเช้าๆนะครับ นี่ แกะดูกล่องภายในดู เอาพลาสติกออกแล้วดูความชัดเจนของกล่องสวยใสดูดีเรียบหรูดูดีมากครับดูกล่อง ตัวแพคเกจจิ้งเขาดูดีนะครับดูดีมากนะครับนี่ ใสๆเลยสวยๆเลยนี่ โอเคดูแกะดูกล่องแล้วไปดูภายในดีกว่านะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บดู เปิดกล่อง โอ้โห เดี๋ยว มาก่อน มีกล่องพลาสติกหุ้มแล้วก็ปิดกั้นอีกทีหนึ่งนะครับโอ้ น่าดูดีเลยทีเดียวนี่ตัวปัตตาเลี่ยนนะครับ ปัตตาเลี่ยน น้ำหนักก็ไม่หนักมากครับดู ดีเดี๋ยว ก่อนจะไปดูตัวปัตตาเลี่ยนนะ ก็ต้องแบบดูตัว อุปกรณ์ของแถมก่อน นี่ของแถมอุปกรณ์ของแถมนะเดี๋ยววางปัตตาเลี่ยนนึง อุปกรณ์ของแถมมีฟันรองครับฟันรอง ทั้งหมด1 2แกะมาเลยแกะมาเลย ไหนก็ไหนๆแล้วแกะให้หมด ดูครับ1 2 3 4 5 6 7 8 ชิ้นโอ้ ให้เยอะนะครับให้มาเยอะมาก8 ฟันรอง8ชิ้นเลย8ชิ้นแล้วก็ มีกี่ไซส์นี่ 2.5 มม 8เบอร์8ครับนี่เบอร์8มีแถมเบอร์8เบอร์7โอ้ ไม่ต้องสั่งซื้อไอ้ฟันรองอีกเลยนะครับผม คือมีครบเลยถึงเบอร์8เบอร์6เบอร์7เบอร์5เบอร์อะไรอีกเบอร์4เบอร์3โอ้2เบอร์1ตัวนี้จะให้มาทั้งหมด1 ถึง 8เบอร์นะครับแต่จะไม่แถมเบอร์ 0.5 มาให้นะครับก็1 ถึง 8ฟันรองโหเต็มนะครับจัดเต็มเลย เดี๋ยวค่อยใส่ทีเดียวแยกไว้กัน ต่อไปเป็นอุปกรณ์ แปรงปัด เศษผมบนฟันปัตตาเลี่ยนนะครับโอเคแถม พื้นฐานตัวนี้ดู สุดยอดอะไรนี่แถมก็แถมอะไรแถม หัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จแบตด้วยอะแดปเตอร์ชาร์จแบตมาให้ด้วยนะครับแต่ไม่บอกนะมีบอกด้วยนะไม่ได้ไม่บอกเป็น power adapter นี่ แถมมาพร้อมเลยนะครับไม่ต้องหาไป รู้ใช้ร่วมกับโทรศัพท์นะครับ input 100 240 โวลต์50 0.3 A max 5 โวลต์ 1.0 A วัตต์ ก็อาจจะไม่ได้ชาร์จเร็วนะครับเป็นชาร์จธรรมดานะครับแต่เป็น USB นะอย่างน้อยก็มีแถมให้เลยนะครับ สุดยอดคุ้มค่ามากกับราคาที่ได้มานะครับส่วนนี้ก็เป็นสายชาร์จ สายชาร์จก็เป็นแบบUSB ฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นแบบ หัวแบบเนี้ย อีกฝั่งหนึ่งเขาเรียกปลั๊กอะไรก็ปลั๊กอีกแบบเนี้ยฝั่งหนึ่งนะครับ ความยาวก็น่าจะมาตรฐาน เนี่ย เอาเป็นว่าผมไม่แกะแล้วกันผ่านไป แล้วก็มีน้ำมันหยอดฟันปัตตาเลี่ยน นี่ สุดยอดอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีแท่นชาร์จนะครับโอ้แท่นชาร์จอย่างสวยหรูดูดีนะครับนี่ เสียบสายชาร์จแต่ตรงนี้หรือเราจะเสียบโดยตรงกับปัตตาเลี่ยนก็ได้นะครับก็มีแท่นชาร์จให้ด้วยแล้วก็นี่เป็นคู่มือ การใช้งานนะครับ ดูรายละเอียดสิ ก็ ไม่ได้บอกอะไร เดี๋ยว มี power มี ความเร็วรอบมอเตอร์ไหมก็ไม่มีบอกนะครับ ไม่แน่ใจว่า เร็วรอบเท่าไหร่ไม่รู้ ก็ของแถมในกล่องก็มีแค่นี้ครับมีหมดแล้ว จบ ต่อไปเรามาดูตัวนี่เลยปัตตาเลี่ยนนะปัตตาเลี่ยนตัว kemei KM 2296นะครับตู้ ถอดออกมาแล้ว ว้าว ดูครับ ให้ดูชัดๆกัน แยกกล่องออกก่อน นี่ นี่ครับ ให้ดูครับนี่ ตัวปัตตาเลี่ยนครับ น้ำหนักกำลังดีนะครับ ดูฟันครับ หรูสวยนะครับสวยฟันสวยมาก ฟันสีดำด้วย เป็นสีดำ ปั๊มตา ยี่ห้อไว้ด้วย นี่สวย ดูดีนะครับ ตัวจริงดูดีดูหรูมากเลยชอบมากเลย นี่ตัวปรับฟันนะครับ ตัวนี้ก็ไม่แถมไอตัวที่ปิดฟันมาให้นะครับมาแต่ เพียวๆอย่างนี้เลยแต่ก็คุ้มครับน้ำหนัก รูปร่างหน้าตานะครับ Hair Clipper Model KM 2296 Input 5 โวลต์ 1A 5 วัตต์ Made in China นะครับนี่ Made in China รายละเอียดของ ตัวปัตตาเลี่ยนนะครับที่ปั๊มอยู่ในนี้ปั๊มอยู่กับ ตัวปัตตาเลี่ยนด้านล่างครับอันนี้ก็หยอดเหมือนเขาหยอดน้ำมัน มาจากโรงงานด้วยนะครับมีคราบน้ำมันด้วย แล้วนี่ตัวปรับระดับฟันนะครับดู อ๋อมีล็อกแป๊กๆด้วยนะครับ มีล็อกระดับด้วยนะครับ ต่ำสุดโอ้ฟันดูฟันครับ เป็นฟันชั้นเดียวนะครับฟันชั้นเดียว เป็นฟันธรรมดาชั้นเดียวนะครับ ไม่ได้บางมากนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าบางก็ไม่หนาด้วยก็ ผมว่าจะเอามาไว้ขึ้นทรงน่าจะ ใช้ได้อยู่มั้ง ใช้สำหรับขึ้นทรงแล้วก็ฟันไม่ได้ชิดมากนะครับสำหรับพอปรับฟันมาก็ เนี่ย น่าจะเหมาะกับขึ้นทรงมากกว่านะครับเพราะ ฟันก็ไม่ได้ชิดมากนะครับน่าจะไถขาวไถเฟดไม่ค่อยขาวนะครับผมคิดว่านะก็ไม่ได้ลองเลยครับตามที่ดูเนี่ยฟันก็ค่อนข้างจะ ปรับมาห่าง เหลือเยอะเลยนี่ เห็นไหมครับ โอเคก็ไม่ได้ชิดมากไว้ขึ้นทรงไว้ ตัดขึ้นทรงนะครับโอเค ตัวฟันนี่สวยนะเป็นสีดำ ฟันสีดำโอ้ยสวยครับ น้ำหนักกำลังพอดีมือจับถนัดมากเลย นี่เอามาเสริมครับพอดี มีอยู่แล้วแหละแต่ก็อยากได้เอามาเพิ่มมาเสริมเพราะบางทีแบบ วันไหนที่แบบลูกค้ามาเยอะๆเงี้ย เครื่องของเครื่องไม่พอไม่ไหวครับ เดี๋ยวน็อก เครื่องมันร้อนใบมันร้อนนะครับนี่เรามาฟังเสียงครับทีนี้ฟังเสียงเปิดละ โอ้ฟังเสียงครับ แรงนะครับเสียงถือว่าแรงเลย ดู ความเร็วรอบ ต้องบอกว่าแรงนะครับก็เท่าที่ฟังเสียง แล้วเวลาเปิดก็จะมีไฟสถานะขึ้นตรงนี้นะครับ แต่ข้อเสียตัวนี้จะไม่มีไฟไม่มี หน้าจอบอก ปริมาณแบตเตอรี่นะครับ ไม่มีไอที่เป็นหน้าจอ LCD บอกปริมาณของแบตเตอรี่ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ดูหรูดูเท่ไปอีกแบบ ราคาเต็มตัวนี้รู้สึกว่า แล้วแต่ร้านนะครับแล้วแต่ร้านที่เขาขายนะ ร้านนี้ผมรู้สึกว่าเขาขายราคาเต็มอยู่590 บาทมั้ง ตัวนี้นะครับ แต่ผมมี เงินส่วนเงินคืนเงินคืน ของจากของแอปนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็เอามาลดเพิ่มอีกลด ค่าส่งฟรีแล้วก็ลด เงินคืน แล้วก็แลกเงินคืนต่างๆเนี่ยก็ได้ตัวนี้มาในราคาเพียงนะครับต้องบอกว่าสุดยอดสวยๆดูดีมีกล่องเนี้ย447 บาท50 สตางค์แล้วก็ปัดไปเป็น448 บาท ไม่ถึง500ครับ ได้ตัวนี้มาใช้ ก็คือราคาเต็มเขา590 550 500แล้วแต่ร้านนะครับ590 550บวกค่าส่งค่าอะไรก็คงประมาณ500ปลายๆ600ประมาณนู่นแหละครับเต็มๆนะถ้าไม่ได้มีโค้ดส่วนลดนะ อันนี้ผมได้โค้ดส่วนลดด้วยจังหวะที่ได้มีลดโค้ดส่วนลดก็เลยซื้อไว้เลยนะเพราะว่าน่าใช้มากครับรูปร่างหน้าตาดูดีมาก เดี๋ยวก็มีเล็งตัวกันขอบรุ่นเนี่ยไว้อยู่เหมือนกัน จะเป็น รุ่นคล้ายๆอย่างนี้เลยครับแต่เป็นแบบกันขอบ แต่ตอนนี้ผมเอามาใช้แบบตัดขึ้นทรงเพิ่มอีกสักตัว สวยมากนะครับนี่ที่ชาร์จจะเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ Type C นะครับ สรุปไม่ใช่ Type C ผมนึกว่าเขียนว่า USB USB นึกว่า Type C ไม่ใช่ Type C นะ แล้วตัวนี้ก็มี เหล็ก นี่เหล็กยืดได้ด้วยนะครับ เอาไว้ห้อยนะครับไว้ห้อยกับตะขอเพราะว่าที่เวลาเก็บแล้วห้อยไว้ไง ห้อยไว้ แล้วก็ปิดไว้ได้ด้วย โอเค สวยดูดีถูกใจมากครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ดูดีดูหรูมากเลย สำหรับปัตตาเลี่ยน น่าจะอ่านว่า kemei นะครับ kemei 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 นั่นแหละครับนี่แหละ KEMEI ตัวนี้นะครับ KM รุ่นโมเดลนะครับ KM 2296 นะครับผม ต้องไปทดลองตัดนะว่าตัดดีแค่ไหนนะครับ แต่ด้วยรูปร่างหน้าตาก็คือ จับถนัดมือและถูกอกถูกใจมากเลยจับถนัดมือมากครับ มีส่วนเว้าส่วนโค้งมี ที่เปิดปิดก็ดูเปิดปิดง่ายครับนี่ ใช้งานน่าจะถนัดสะดวกนะครับ จังหวะสะบัด ตัดขึ้นทรงตัดโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับ เยี่ยมมากเลยสวยงามมากครับถูกใจถูกอกถูกใจไปหาซื้ออยู่ลองไป ลองหาดูตามร้านค้าออนไลน์นะครับ จะได้ราคาที่ ถูก แพงก็ขึ้นอยู่กับร้านนะครับลองหาเลือกดูเอาเยอะแยะครับหลายร้านที่ขายรุ่นนี้อยู่ สวยครับ ว้าว งามงามใช่ครับโอเคยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ